โอ้โหยืนหน้ากระดานครับลูก ยืนหน้ากระดาน เลี้ยงหนึ่งเลี้ยงหนึ่งเออเลี้ยงข้างหน้าเลยเอออย่าไปหลบอย่าไปหลบเดี๋ยวพี่ต้องบอกก่อนว่าด้านหน้านะคะจะเป็นการถ่ายทำ เอ็ม วี น้องทราบแล้วเนาะ เอ็ม วี นี้เราจะไปโพสต์ลง Facebook ชื่อ Facebook ว่า GuanWonhae ซึ่งอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะน้องเข้าไปกดโหวตได้เลยหากว่าทีมน้องชนะน้องจะได้ไป
เกาหลีครับ
ไปเกาหลีเออแล้วได้ถ่าย เอ็ม วี กับใครคะ
หนูนาครับ
อ่าถูกต้องนะแกมมี่มาถ่ายเลยดังแน่ๆนะคะอ่ะที่ชื่อทีมอะไรคะ
จิ๋วแต่แจ๋วครับ
อ่ะจิ๋วแต่แจ๋วนะคะจิ๋วแต่แจ๋วพร้อมไหม
พร้อมครับ
จิ๋วแต่แจ๋วพร้อมนะคะเพราะฉะนั้นจิ๋วแต่แจ๋วต้องแนะนำทีมโรงเรียนจังหวัดวันที่ก่อนนะแล้วพร้อมเต้นเนาะ พร้อมแล้ว หนึ่งสองสามเริ่มค่ะ
พวกเราชื่อทีมจิ๋วแต่แจ๋วโรงเรียนสามโคกจังหวัดปทุมธานี วันที่สี่กรกฎาคมพศสองห้า
สุดยอดสุดยอดเพราะฉะนั้นพร้อมแล้วขอเพลงมา เออเอาแรงๆลูกเอาแรงๆขอแรงๆลูก มัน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 อย่ามาข้างหน้าหน่อยอย่ามาข้างหน้าเลย เออ เพื่อนเพื่อนช่วยกันเชียร์เพื่อนเพื่อนช่วยกันเชียร์ เออมองกล้องด้วยมองกล้องด้วย อากวนมาเลย กวนที่หน้า เฮ้ เออเอามัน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 เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า ปีซ้ายเอามันมันลูกเออมัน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 อย่าน้อยหน้าเขาอย่าน้อยหน้าเขา เอออีกรอบอีกรอบจะเตะมาขาเต้นไว้ขาเต้นไว้ขาเต้นไว้เออ เออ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  เพื่อนเพื่อนเชียร์ได้เพื่อนเพื่อนเชียร์ได้
ใส่ยแดนซ์ยกวนด้วยพลังเพลงฉันมั่นใจ
ฉันมั่นใจเออเต้นอย่างมั่นใจเต้นอย่างมั่นใจ
อาศัยนี่มันสิ่งเสี้ยนหมดสิ
ยิ้มยิ้มยิ้มเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าเอามันมันเออตีลังกาเลยเออ
Two one two
อากวน
One one hey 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 one one hey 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 one one hey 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 one one hey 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 hey
อากวนโฟมกวนโฟม
One one hey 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 พอเคลียร์ทุกปัญหาไว้ที
อ่าเต้นเต้นเต้นเร็วสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วอ่าสุดท้ายแล้วเร็ว อ่าโพสท่าแล้วเหรอโพสท่าจบแล้วเหรอ อ้าวโอ้โหปรบมือ